When I see your monsters, and they're so brave and chasing. I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems.
วันนี้ผมก็มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำ FC นะครับผมใครที่สแกนบาร์โค้ดตรงหน้าจอวันนี้นะครับผมแล้วบอกแอดมินว่ามาซื้อตั๋วสุ่มเพียง100 บาทนะครับมีสิทธิ์ลุ้นทองแล้วก็ลุ้นรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วก็เสื้อ อย่างอื่นอีกมากมายจำนวน20 รางวัลนะครับผม หรือสมัครใต้ลิงก์คลิปนะครับผมเดี๋ยวผมแปะไว้ให้แล้วบอกว่ามาจากช่องนายชัย เพื่อที่จะได้รับสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับผม ใครที่ได้รางวัลใหญ่นะครับผมเดี๋ยวเราไปรอลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับผมวันที่15 มิถุนายนนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายชัยของดีมีไว้โชว์ตอนท้ายกับผมก็คือว่า หลังจากที่เราถ่ายบักดรีมเชงคันนั้นให้ดูนะครับผมเป็นคัน สีเขียวนะ ถ้ายังไม่ดูเข้าไปดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นการ์ดไว้ให้นะครับผม ใต้ล่างคลิปนะครับผม กดตรง ใต้ล่างคลิปก็เจอแล้วแหละ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกันนะครับผม มาแกะท่อกัน ผมบอกไปนะเป็นท่อสูตรกู่มหาชัย ติดชื่อผมด้วยอะครับไม่อยากจะเอ็กหรอก แม่งเอาชื่อผมไปแอบอ้างนะครับผม มาดูกันครับผมเฮ้ย เดี๋ยวก่อนไปรับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยละกันขอคนละไลค์นะ เดี๋ยว ไม่เปิดให้ดูนะครับผมถ้ายังไม่กด เป็นกำลังใจให้ผมนะ ทุกคน มา อันนี้เป็นแบบห่อมาอย่างดีอะครับ ทุกคน กดไลค์ให้ด้วยผมนะคนดู เดี๋ยวเริ่ม แกะเลยละกันครับผม ขอเวลาสักครู่นะครับผม นี่ครับผมดูโลโก้ครับผมชัดเจน กู่มหาชัย Made in Thailand ใช้ในสนาม แข่งแถวบ้านเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม นี่นะ เดี๋ยวมาดูท่อนแรกกันครับผมอันนี้เป็นโคครับนี่เป็นไง ยีดอย่างสวยอะครับผม แม่งเฮ้ยของไม้ด้วยแม่งตกเฉยนี่ดูครับผมดูงานเชื่อมครับโอ้โหลาย รอยไทเทครับผม เชื่อมอย่างเนียนนะครับเป็นแบบทรงกระดกขึ้นนะครับผม นี่เป็นแค่คอนะน้องๆนี่สติ๊กเกอร์เป็นน่าจะสั่งของเป็นเพจนี้นะครับผม NV Shop วัยรุ่นตีท่อประมาณนั้นครับผมสติ๊กเกอร์ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม เดี๋ยววางก่อนละกัน เฮ้ย อันนี้เป็นมิเนียมยึดท่อนะครับผมเป็นทรงแบบ ทรงตรงนะครับผม
สองซิ่ง
ทรงเซง นี่ครับผมที่เด็ดเลยฮะน้องๆ เฮ้ยคนดูดิวะ คุณพีท มาดูกันครับผม ขอทำการแกะ ก่อนละกัน หอมมาอย่างดีอะครับ
กินเธอบังลมเนาะ เนี่ยอย่าพูดเขมร
พูดเขมรได้ไงวะเราเป็นคนไทยนี่หว่า พูดแบบนี้ไม่ถูกนะเป็นคนไทยผู้ผมเป็นคนไทยเทนะครับผมไม่ใช่เขมรหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผม นี่ เฮ้ย สติ๊กเกอร์แบบใหม่ว่ะ ปกติมันจะเป็นแบบ สีแดงๆแล้วตัดสีขาวนะผมประมาณนั้น เยสเอาเรื่องว่ะเฮ้ยแบบเป็นลายไหมนะทุกคนไปสั่งกันได้นะ นี่ทีเด็ดเลยครับผมเฮ้ย เพจท่อแบบ limited ว่ะเฮ้ย limited หรือเปล่าวะนี่เฮ้ยยังเอาอ่ะเฮ้ยทุกคนดูครับผมเป็นแบบสเตนเลสนะปกติจะเป็นแบบ เพจท่อมันจะเป็นแบบเป็น มิเนียมนะครับผมอันนี้เป็นเหล็กงานเหล็กนะครับผมนี่นะฟังจากเสียงครับผม แม่งแจ่มจัดครับผมเป็นสีด้านนะทุกคนนี่ประมาณนี้ครับผมแบบ ของขึ้นใหม่อะครับเป็นสี powder coat เนี่ยน่าจะเป็นสี powder coat แหละครับผม ไส้ครับผมเป็นไส้แป๊บ น่าจะมองไม่เห็นนะทุกคน ประมาณนี้แหละเฮ้ยให้ดูจุกท่อครับผมนี่ โอ้โหเป็นสองชั้นนะอันนี้เป็นเป๊ปนะมันยาวมาเลยครับผม สองชั้นประมาณนี้แหละ จุกโตนะครับผมประมาณนี้ เอาเรื่องว่าเฮ้ย เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อนละกัน ให้ดูแค่น้ำจิ้มนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังละกัน กดไลค์ให้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวมาดูข้างนอกนะครับผม ให้มันชัดๆหน่อย มาตากล้อง เฮ้ยยีดยังเอาวะเฮ้ย นี่เป็นไง อย่างเอาครับ ถ้าใส่มันจะเป็นแบบกระดกขึ้นนะครับผมเป็น ท่อสเต็ปเดี๋ยวบอกสเต็ปก่อนนะครับผมเป็นท่อสเต็ป53นะครับผม ขอประมาณนี้ครับผมนี่นะ นี่ สปริงไม่มีนะครับผมเป็นแบบคอสวม2ท่อน ทั้งหมดมี3ท่อนนะครับผมแล้วก็ปลายนะครับผมเป็นท่อนที่3ท่อนแรกท่อน2ท่อน3ประมาณนั้นครับผมเดี๋ยว ผมใส่ให้ดูละกันครับผม ว่าเสียงมันจะเป็นไงนะครับผมใส่กับลูก53ล่างเดิมกล่องเดิม กำลังไล่นะทุกคน เข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับผม นี่ครับผมหลังจากที่เราใส่เสร็จนะครับผมรูปทรงประมาณนี้เลยนะทุกคน นี่เป็นไง ดูคอครับเยสลูก53นะฮะ คนดู ไปท่อครับผม เดี๋ยวให้ดูทรงก่อนละกัน รูปทรงประมาณนี้เลยนะ ทรงกระดกขึ้นครับผม คอนี่เกือบเท่าข้อมือครับใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเทียบให้ดูครับผมนี่ เป็นไง เยสยังเอาอ่ะ เอาเรื่องวะ คอลูก53นี่ใหญ่จัดครับทุกวันนี้ เดี๋ยวเราพาทุกคนมา สตาร์ท ฟังเสียงละกันครับผม ว่าเสียงจะเป็นไงนะ นี่อ่ะ สตาร์ทให้ฟังหน่อยครับผม เสียงเดินเบาครับผมเสียงเดินเบา เสียงเป็นไงบ้างครับผม เดี๋ยวให้ถือกล้องให้หน่อย อ่ะ เป็นไงครับผมเดี๋ยว คลิปนี้ประมาณนี้เลยครับผมถ้าอยากให้ผมแบบเทสคันนี้ให้ดูนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้าละกันครับผมสัก ติดตามคันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวอัพให้ดูเรื่อยๆแบบ มาดูกันครับผมว่า53มันจะวิ่งเป็นไงครับผมเดี๋ยวได้รู้จักครับผมถ่ายหมู่5มันแรงขนาดไหนครับผมไม่อยาก เอ็กหรอกครับผม มานั่นเลยเดี๋ยวติดตามแล้วกัน นี่ ให้ดูครับ เอาเรื่องครับผมส่งงานนะครับผมส่งงานลูกค้า มาดูฝั่งนี้ นี่ท่อครับผมโอ้โห ท่อหนูนะครับผม ลำลูกกาเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พี่หน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วย